เออโอ้ยโง่ห้าตัวเนอะโง่หมูน้ำ
โอ้นึกว่าเฉพาะของเจ้า ถ้าของเจ้ามดจะเศรษฐีแล้วนี่เศรษฐี
เออ โง่ห้าตัว
เออ
มันเคยเอาเกลือให้มัน
โอ้มันมากินเก๋อเนาะเข้มๆมันมา
ไปไปเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาเวลาอันนั้นนะเขาจะเฮ็ดเขาเรียกว่าเฮ็ดอย่างก็ไว้นะ โบกนะก็
เฮ็ดโบกอันนั้น
โบกไว้
เมื่อนี้นะไปไหว้พระเสก่อนได้ไปไหว้พระอันที่เท่าเห็นโหพระรอบที่แล้ว
มามา
ไปไหว้พระวัน
เสียแดงโตเลยเสีย
รอบที่แล้ว09นะเบิ้งบีอ้อเบิ้งบ่เป็นสละ
บอกเขาใหญ่แดงโตแล้ว
ขอไม่แน่สละ
นะคะลืมบอกไอ้โดสเธอก่อนแล้วก่อนสิบ่ถือ
โอ้ยใช่บ่ถืออะไร
เออแม่นหลี
วันนี้น่ะลืมคัน เต้า
ป่ายังงั้น
น้ำแห้งเวิร์ดมองนี้น้ำแห้งเป็นหนองบ่มองเนี่ยเป็นหนองได้
เออเป็นน้องก็เป็นอะไรลุกได้
โอ้ มองนี้เป็นหนอง น้ำแอ่น้ำอ่างแห้งแบบนี้เนาะ
โอ้ยเขาปล่อย
เออก็ปล่อยได้แม่นหลี
รถป่าขึ้นก็เซ็ตกันหมดอันนี้เลย
โอ้โหแม่นหลีดู
ปากกาไม่ไข่ทั้งหมดล่ะ
ฮะ
ปากกาไม่ไข่เฮานี่
โอ้
บ่มันแห้งนั้น
เออบ่แล้วมันนำขึ้นมานี่
บ่น้ำขึ้นเบิด
มันก็ขึ้นตามหญ้านี่นี่
มันสิขึ้นตามยามสิชอกตามยาตัวเอ๊ะเอา
แต่มอง
อย่างนี้เราไล่ขึ้นถูกนะ
แม่น ยามดำหน้าเลย แถวบ้านห้วยย่างเขาสิเอาอันโง่ขึ้นหัวผู้ บัดเดินตุลาเขาก็ขึ้นไปเอาล่ะ เห็นบ่เขาเวิร์ดเขาใส่มันมากระลงคออย่า คือแบบว่าเขาสิไปจอบคู่อาทิตย์ มันอยู่ไสอยู่แถวใดนะ
เรื่องยินเซงอันนี้ล่ะ
เออเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็ไปจอบเบิ่งล่ะ ไปจอบแล้วก็ลงมาล่ะเขาสิปล่อยไว้หนองผู้เลย โอน
เมื่อกี้มันมีเด็ก
ไหนอันโง่ขึ้นผู้นะ เฮ็ดละโงกเขาได้เฮ็ดละโงกเด้อมื้อนี้เด้อ ไปเยอะขึ้นผู้เยอะ ไปเยอะ มันก็เบอร์คืองามแท้ยะสียังงาม
สีน้ำเงิน
เดี๋ยวนะ
แต่พอคักทำมือนี้นะ
คักกะลีนะ ฝากกดติดตามช่องน้อง Philip Hansen ด้วยนะคะ แวะกราบพระก่อน รอบที่แล้วนะเพิ่นให้ เห็นหูพระและ เลขเลยอ้อ09ลูกเต้านี่ปึกหนา
แต่ก็บ่
เปก็บ่ถือ
แป08
ให้ไม่เสรอบเนี้ยมา ให้ไม่เสเด้อ ขอเลขไม่ให้ลูกเต้าอัน ถือเลขไม่เสียรอบที่แล้วให้นะแปะไปถือ รอบนี้นะ ให้จับเจอสี อ่ะเห็ดทั้งหมดยะเห็ดทั้งหมด ฮะ เห็ดแดงเห็ดแดง เนี่ย เนี่ย นี่นะ เนี่ย
เป็นน้ำมันหรือเห็ดแดง
เห็ดแดงเห็ดน้ำมาอย่าบอกงู เดี๋ยวไปกราบพระสิก่อน อ๋อ โหพระมื้อนั้นนะยังอยู่บ่น้อย น้อยน้อย น้อย โหพระมื้อนั้นนะยังอยู่บ่ เมื่อแท้ มื้อนั้นนะสิข้ามมึงนี้หรือบ่โหพระนะ เทพเทวดาปู่ย่าตาทวด
นี่มองไปอย่างสวยเลย
ใช่ไหมยังอยู่ เออ เห็นไหม เออ ยังอยู่โหพระมื้อนั้น มื้อนั้นนะ ลูเตา ลูเตาอันลูกหลาน ปึกหนาให้เลขไปกะ เอาไปเป็นซ้ำเห็นโหพระเลยเอาเลขอ้อ09รอบนี้นะขอ ตรงๆได้เด้อ มากันนะ เห็นโหพระนะ โหพระอยู่นั่น สงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ข้าพเจ้านางปานีเฮงเส้น หน่อยเวิร์ด เดินขึ้นภูเขาหาเห็ดวันนี้ขอให้มีแต่ความโชคดีให้เห็นเห็ดเด้อให้ได้เห็ดหลายๆเด้อ ขอให้ปู่ย่าตาทวดเทพเทวดา ให้มีแต่โชคแต่ลาภลูกหลานขอให้มีคนติดตามช่องกดติดตามช่องน้อง Philip Hansen เยอะๆนะคะ และรอบที่แล้ว เทพเทวดาให้เลขกะเอาวิทือรอบนี้ขอไม่ในเด้อขอให้ลูกหลานทื่อเลข หลายๆเด้อจะได้มา บูรณะ ขอโชคขอลาภด้วยนะคะ สาธุ คนที่บ่รู้จักเฮ็ดนะกินไม่ได้เด้อนี่นะมันคือเฮ็ดละโงกค่ะเฮ็ดผีเบอร์เด้อนี่เด้อ นะ เฮ็ดผีเบอร์อุดมสมบูรณ์แท้ๆยังมาตุ่มเนี่ยมาตุ่มป้าเนี่ย มันตุ่มป้ากล่องอยู่ นะมาตุ่มทั้งหมดนะ มาตุ่ม เห็นนะ TikTok ไม่รู้ถ้าไม่เห็นใน TikTok ก็ไม่รู้นะว่าบ้านเราก็มี เนี่ย เห็ดจมูกหมูบ่
เห็ดจมูกหมู
หากนะ TikTok เขากินให้เราเห็นเลยได้หน่อยเอ้ย
นั่นแหละ
เนี่ยนี่อันนี้ดอกเท่าอันนี้นะ
ดอกนมมัน
เนี่ย เพราะคนนั้นเขาหั่นแล้วเขาดูดกินเลยนะ แต่เราไม่กล้ากินว่ะ เห็ดจมูกหมูอยู่บ้านห้วยยางสกลนครก็มีเด้อ อันนี้เด้อเนี่ย มันเป็นเจลลี่ บ่มีกลิ่นอย่างเฉพาะในคลิปเขาว่าว่านบ่มีกลิ่นหรอบ่ในคลิปเขาบอกว่าไม่ได้มีรสชาติ แต่บ่กล้ากินไหม
เนี่ย
มาแล้วเจอแล้วเจอหมู่แรกละ
เอาเลยเลยเอานี่ไง
เอาเห็ดทั้งหมด
เห็นนี่แม่นมดแม่นมด
นี่ใส่
แม่นมดนี่นี่นี่
เอาแม่นเลยบ่ได้นะเอานะ
นี่นะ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  นี่นะ
อ๋อเนี่ย เอาเห็ดพอแก่แล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไง น่ะนี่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 
อ๋ออย่าแก่ไปเลยหน่อย มื้อนั้นอ๋อมันออกก็แต่มื้อนั้นระเบิดหน่อย
มันเฮ็ดตรงนี้
ทางมองนี้เราก็ไปเห็น
เห็นไหมจนไฟไหม้เนี่ยนะไฟมันไหม้มันแล้วนี่
อ้ายหน่อย
เก็บใส่เก็บใส่กระตาเจ้าโลด
ปลากระเดือยังกระเดือทั้งหมดเนี่ย กระเดืออ่อนก็มีกระเดือแก่ก็มียังผู้ดีกินอะไรยังกระเดือผู้ดีแกงนะ ผู้ดีแกงสิไก่อันนี้นะเนี่ย กระเดือ โอ้ปลากระเดือนี่
ไปได้อยู่บ่ไปได้อยู่บ่20ได้
เฮ็ดหยังขิดได้อยู่บ่ ไปเบิ่งดู
เฮ็ดยัง
ซามึงดู
เอ้า มันกินบ่ได้บ่
เฮ็ดหยังฮึ
ไม่รู้ กินได้ไหม
เดี๋ยวมึงดูอันหัวอยากจับหรือจับเบอร์ใด
โอ้ยกินได้เห็ดอันนี้มันหอม แต่ไม่กิน
บ่ เคยกินสิกินได้เลย
แต่ว่ามันหอมไง
กินมันหอมเนาะ
โมแม่นบ่กินได้อย่าดอกไป
เฮ็ดเพียงอันนี้ ดูฮัน เห็ดน้ำแมวอันนี้นะเอาบ่น้อยเอาบ่ เห็ดละโงกท่านนี้เอามือนี้นะมือใหม่ยังมา เห็ดเพาะก็ได้สองสามดอก <laughs> มือเด้อมือนี้เด้อ ฝากกดติดตามช่องน้องฟิลิปด้วยนะคะ เนี่ยฝากกดถ้ากดติดตามช่องนี้บางที่อาจจะได้เลข3ตัวก็ได้เด้อ เมื่อใดได้เลขเด็ดเลยสิบ่ <laughs> พอดีฮะพอดีแกง
พอดีแซ่บ
แล้วเอาอีก
เอาอีก
มีหลายอยู่เถอะ
หลายหลาย เอากระโดด
วิได้เฮ็ดเจ้ากระดือ อย่างน้อยก็ยังมีของไปกินอยู่นะ
คือมันต้องโอ้โหนี่ก็บ่ได้เฮ็ดโคตาใช่ไหม
ผู้พูดนี่เนาะเฮ็ดปวดกาบสลบอยู่เด้เนาะ
เฮ็ดยัง
เฮ็ดแผงหญ้าเฮ็ดเพิ่งบ่น้อย
บ่แม่น
เฮ็ดมันแมวมันขาวๆนะเฮ็ดเพิ่งนี่น้อยเอ้ย
กินได้อยู่บ่
น้อยเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเอามามา
บ่แม่น
ตายเฮ็ดเพิ่งเหรอเบ้ออย่าตาย
บ่แม่นเฮ็ดควายช้าง
<laughs> เฮ็ดควายสางว่าซั่นกินบ่ได้บ่
ได้
น้อยถ้ามีอย่างเจาะนั้นแนวถ้าอะไรเจาะกินได้แต่มันเท่าแล้วมันน้อยพร้อมเห็ดควายช้างเนาะนี้นะ
ได้ ควายช้าง
เคยเห็นควายช้างบ่ยัง ยาสิสัน เห็ดควายช้างก็มีค่ะก็เห็นนี่แหละสัน
แม่น
แล้วกระดือของมันชัวนี่สัน
เอากระเดิดได้กินนี่
เฮ้อ เราน้อยเห็ดควายช้างนะเนี่ย คือเห็ดก้นถังหน่อย เห็ดก้นถังนี่หน่อยเอ้ยถ้าหนอนเจาะนะกินได้ถ้าหนอนเจาะนะ เพ่งไก่เดี๋ยวกับโนเวย์ที่ยาเห็ดบ่มีเลยได้กระเดือมือก็ดี
พี่น้องเอ้ยผู้อื่นนะผู้อื่นเขาห้าเพชร เขาละลือซ่าแล้วว่าเฮ็ดออก เขาก็ห้าเมื่อไรบัตรเขาขึ้นมาแล้วได้เซเฮ็ดเพิงดอกหนึ่งกับกระเดินน่ะ
เลขนะเพ่งก่อนเลขนะ
541
กับ56
ไปบัดนี้
งวดวันที่16มิถุนา เมื่อนี้วันที่12 56กับ541ใช่ไหมเลข
541
อย่าลืมเด้อ
แม่กระเบอร์สี เหลืองนะเหลืองอย่างเดียวนะ
เนาะ ดูแบบเหลืองงามด้วยวะ
เอาบองผู้บ่าวผู้สาวนี้ได้นะ เพราะมันแมลงมุมนี้
ผีเสื้อ มีพันแมงจูจีมันต้องมุดลงล้างไหม นี่ควัดลงเป็นหูเป็นหูฮะ ก็ไม่มีแมงจูจีวะ
ขี่ใหม่มาเหรอ
ไม่เป็นหูอยู่ขี้นี่แล้วมันแมงจูจีอยู่ใต้หูมันอยู่ใต้หู บ่มีสักตัวบ่เดี๋ยวนี้
มีสักตัวฮะ
จองเห็นเหรอ
ก็ <laughs> หน่อยก็ต้องขี้เหม็น แต่พี่มีสักโต แมงจูจีนะ